ฉันว่าตอนเนี้ยพวกเราต้องไปที่ ฉันว่าตอนเนี้ยพวกเราต้องไปที่ เพอ เพอ นายจะไปจริงเหรอ ฉันไปไม่ได้ ฉันต้องกระโดดเข้าไป ฉันกลัว ฉัน ฉันขี้แตกพอดีแหละ นี่เจ้ากอซิลล่าหน้าบึ้ง นายอย่าไป นายอย่าไปกลัวเลย มันเป็นแค่ผีนะ ไม่มีอะไรมากหรอก ไปทุกคนตอนนี้ออกเดินทาง ทัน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  หนึ่งชั่วโมงผ่านมา เงือดเงือดเงือด เฮ้ย ฉันหิว ฉันหิวแต่ฉันอยากกินแกชน หุด แกว่ายังไงครับ อ๋ออ๋อไม่มีอะไรแล้วครับเจ้านาย งั้นก็ไป ก่อน ก็ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ฮ่าฮ่าฮ่า เงือดเงือดเงือด
ปลาล่ะ
ป้าเข้าห้องน้ำ
ฮะ
ป้าเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
อม
แอนช่วยทำแม่เด้อ
ชน
พี่ ขนมอยู่ข้างในบ้านข้างในห้องอ่ะ
ชน ฉันจะพวกเราจะลงไปในนั้น โอ้ยทำไมที่นั่งขับมันมันลุกออกยากกันนะเฮ้ยลืมเข็มขัดนี่ ฉันจะลุก อ่ะอุ้ย โทษทีเดี๋ยวฉันต่อใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันต่อเองโอเค พี่จะพากตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้หนึ่งสองสาม สี่ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้าหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม ที่ภาคห้า ป้าภาคหนึ่งเอ้ย ที่ภาคห้าภาคห้า สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด